ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ไม่ได้มาด้วยกัน
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
มาด้วยกันไหมครับมาด้วยกันเนาะ
ซื้อรถกับเรานะ
มาส่งครับมาส่ง
อ๋อ โอเค
ซื้อสด อ๋อ
ลูกค้ามาดูอะไรพี่ดาว
แกลูกค้าสนใจซื้อสดแกถามว่าเราจะได้โปรไหมคะถ้าแกมีมอเตอร์ไซค์มาได้หมื่นหนึ่งไหม
สวัสดีครับ ครับ อยากได้ไหม
สนใจ
อยากได้เดี๋ยวจัดให้ เอา มอไซค์สภาพเป็นยังไงเอามาไหม
ก็ดีอยากขี่ได้ไม่ได้มา
ขี่อ๋อขี่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อขี่ได้โอเค เอามาเลย เดี๋ยวผมให้10,000
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะรู้ว่าราคาที่มันซื้อรถสดได้อ่ะ
อ๋อ อ่ะได้ พี่ดาวพาลูกค้าดูลูกค้าหารถตัวไหน
ได้ค่ะ อยากได้ประมาณเท่าไหร่คะราคา
ไม่รู้อ่ะไอ้ที่มัน
มีงบในใจ
กลาง
กลางๆเท่าไหร่อ่ะ กลางๆบางคน500,000
เออ
กลางๆบางคน 200,000
หนูจะได้ชี้ให้ดูถูกว่าเรื่องคันนี้คันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แพงถูกแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนบอก100,000บอกแพง
เออ
กลางๆพอไปถึงมัน
อยากได้เท่าไหร่คะ
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
200,000 กว่า
200,000กว่า
200,000 กว่า
อ่ะ มีคันหนึ่งไปดูเลยไหม คัน D-Max Cab ที่เพิ่งเข้ามา
อ๋อที่บอสทำให้ดูเมื่อกี้เอาลองดูก่อนด้วย
ออนิโอ
ไปดูเลยคันเนี้ยจริงๆผมขายประมาณ 300,000 แต่ว่าผมขายตามสภาพให้เหลือ
มาพี่ชายไปดูด้วยกัน
200,000
ค่ะ
199,000
โอ้ยถ้าไม่เจอบอสไม่ได้ราคานี้นะคะถ้าราคาหนูก็เวลากับ300,000นี่รถบ้าน
มาดูเลยครับ ปกติถ้าเกิดตลาดอ่ะขาย300,000กว่า ผมขาย 199,000เนี่ย
สีแดงไหม อ๋อได้
ดีแม็กดีแม็ก
ถ้าตัวนี้คือเป็น เป็นเกียร์ออโต้ ราคามันก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าเป็นตัวนี้หนูว่ามันก็มันเป็นรถบ้านเดิมๆมันก็โอเค ไม่ได้หรอกนะคะถ้า
นี่
นี่ตัวสูง
ไปซื้อข้างนอกราคาเนี้ย
อันนี้เลย
ลูกค้าเอามาเทิร์นมาขาย
199,000
รถบ้าน
เดี๋ยวผมพาดูเลย
ถ้าจัดเขาตามร้านถ้าทำเสร็จแล้วเขาขายอยู่ประมาณ300,000
ที่ไหนคะเนี่ย
ปี2013
ไปบอกเรื่องฉีดน้ำก่อน
ปิดอันนี้หน่อย ปิดวันหนึ่ง
อันนี้ D-Max ปี 13 ตัว Z
จ้ะ
รถใหม่ประมาณ 700,000 ถ้าเกิดผมบิ้วแล้วทำอะไรทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยผมขายอยู่ประมาณ 300,000 กว่า แต่วันนี้ผมขายอยู่
ใช่
199,000 เมื่อกี้เพิ่งทำคลิปเลยยังคลิปยังไม่ได้ออก แบ่งปัน ถ้าพี่มาแล้วพี่เอานี่คือพี่คือโชคดีเลย เพราะคลิปยังไม่ได้ออก รถเดิมทั้งคัน แต่แค่มันอาจจะแบบว่ารถเขาใช้งานอ่ะมันเลอะสกปรกหน่อย รถเครื่องดีฮะไม่มี ขับได้ปกติ
จิ๊ก
ราคาพ่อค้าเลยพี่เอาไปขายต่อได้เลยคันเนี้ยผมรับประกัน ผมลองดูผมอยากรู้ว่าจะมีคนสนใจไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีคนสนใจผมจะเอาไปทำแล้วผมจะขาย300,000
เออ
กว่า แล้วก็มีนิดเดียวท้ายผุหน่อยนึง แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยผมสั่งมาแล้ว แถมให้ด้วย
แกะให้จ้ะ
อ่ะ เอาเลยตามสบาย
นี่หนูยังไม่ได้ทำความสะอาดหนูก็ทำความสะอาดก็ได้ค่ะรถมันเพิ่งมา
คือรถใช้งานนะครับมันอาจจะสกปรกหน่อย แค่นั้นเองแต่ว่ารถพื้นฐานดีหมดแท็กซี่ไม่มีผุทุกอย่างดีรถไม่มีชนเลยไม่มีคว่ำเลยแม้แต่นิดเดียวเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบจากโรงงาน
ได้จะได้เบอร์มาใหม่รอ อะไรเงี้ยรู้สึกที่อยู่ห้องนี้เขาก็มากอะ
แล้วก็จะมีไททันอ่ะแต่เป็นเบนซินอ่ะมีอยู่คันนึงใช่ป่ะ
ค่ะ
ขายไปยัง
แล้วพวกข้าวหลามตัด
ยังอยู่
ยังอยู่ข้างนอกสีน้ำเงิน
พวกข้าวหลามตัดอะชอบไหมล่ะถ้ารถ
พลังตัดเลยปะ
แบบไหนอ่ะ
ชอบแบบรถพร้อมขายหรือว่ารถเอาไปเก็บงานเอง
แบบไหนอ่ะ
ข้าวหลามตัดก็มีเครื่องเสียงเต็ม
นี่พาไปดูข้าวหลามตัดแล้วก็พาไปดูไททันเดี๋ยวไททันผมทำราคาให้
ได้ค่ะ ได้ตัดดูพาไปดูข้างนอก
ไททันมันขาย150,000มั้งเดี๋ยวพี่เอามาลดเอาขายสักแสนนิดๆพอ
นี่
ไม่ต้อง
<laughs> เบิ้งน่ะหลายคัน ไปขอพ่อคุยโทรศัพท์อยู่
อ่ะโอเคนะ ก็มาหาผมนี่
อ่า
มันต้องเจออะไรพิเศษแน่นอนว้าวแน่นอน กูยังไม่รู้เลยว่ากูต้องเจออะไรเพราะว่ากูจะเปลี่ยนไปเรื่อย นะแต่ว่ามาหาผมได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอนนะครับราคาดีแล้วก็โปรโมชั่นดีแน่นอน
อ่า
เมื่อกี้ถามถึงมอไซค์
อ่า
ได้ทุกสภาพครับผมลดเพิ่มให้อีก10,000
อ่า
นะอ่ะโอเคใครจะซื้อจะขายเธอเป็นบัญชีจำนำรีไฟแนนซ์ได้ถึงบิ๊กสระแก้วนะรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ